รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The Sereno แจ้งวัฒนะ 15 ทาวน์โฮมแนวคิดใหม่ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยและทำโฮมออฟฟิศ
เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อเพียง
แต่ก่อนที่แปลงนี้เป็นที่นา เราทำนาได้ปีละหนึ่งครั้ง มันไม่พอใช้จ่าย เคยได้ศึกษาตามรอยพ่อ ท่านเคยบอกว่าในพื้นที่ไร่ที่นาที่สวนเราเนี่ยให้ปลูกพืชได้หลายอย่าง ก็เรามาทำตามพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ดูทำที่นาแปลงเล็ก แล้วก็มีสระเลี้ยงปลาปลูกพืชกินได้พวกต้นกล้วย แล้วก็มีดอกไม้ ที่ผมทำมานี่คือต้องการอยากให้ลูกหลานพี่น้องได้มาดู จะได้เห็นว่าเราทำตามพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ในด้านเศรษฐกิจพอเพียง ท่านจะประสบผลสำเร็จ ขอเชิญชวนมาแวะชมที่สวนพ่อมอง จะเป็นหน่วยงานราชการ หรือภาคเอกชน ผมก็ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Triple M Magazine on Air ค่ะ เราพบกันเวลาใหม่นะคะ และก็วันใหม่นั่นก็คือวันอาทิตย์ค่ะ 13:35 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5 นะคะ ยังคงนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจ โดยเฉพาะการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพี่น้องประชาชน ที่นำมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยได้เดินตามรอยเท้าพ่อ สร้างความสุขอย่างยั่งยืนนะคะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่เลยค่ะ หลายคนท่องเที่ยวในประเทศไทยกลับบ้านนะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ เมื่อเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครมาทำงาน ระมัดระวังเรื่องการเดินทางด้วยกันละกัน เมาไม่ขับ เมาไม่ขับนะคะ เดี๋ยวจะหลับไม่ตื่นนะคะ เอาละค่ะ ในช่วงนี้นะคะ รายการของเราก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวอันน่าประทับใจ เป็นละครจากสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะ ในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติตนจนเป็นวิถีนะคะ วันนี้เรานำเสนอตอนที่ชื่อว่าม่อนเงาะความพอเพียงที่งดงามรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อเพียง เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อ
ฉันชื่อเร ยูทูบเบอร์ที่รักการท่องเที่ยวเป็นชีวิตจิตใจ ฉันกำลังตามหาความพอเพียงในแบบของฉัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับพี่น้องก็โทรมาบอกแล้วว่าจะมาเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่โครงการหลวงม่อนเงาะครับงั้นเดี๋ยวเชิญข้างในก่อนไหมครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ชุมชนที่นี่ก็เหมือนชุมชนอื่นๆในภาคเหนือ
โอ้ค่ะ
ที่ ประกอบอาชีพในพืชเชิงเดี่ยวทำในบางครั้งเนี่ยทำให้ ต้องติดลบในเรื่องของปัจจัยการผลิตต่างๆที่ลงทุนไปนะครับ
ค่ะ แล้วอะไรทำให้ที่นี่เปลี่ยนไปเหรอคะ
โครงการหลวงครับ ได้นำเอา อาชีพที่มั่นคงนะครับมีรายได้ที่แน่นอนเข้ามาส่งเสริมให้กับเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครับ ครับจากแนวทางพระราชดำริของพระองค์ครับ
ค่ะ
ซึ่งโครงการหลวงทำงานมาเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความเป็นอยู่ของราษฎรดีขึ้นอย่างไรเรื่องของการมีอาชีพที่มั่นคง มีอยู่ที่อยู่เป็นหลักแหล่งแล้วก็มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในเรื่องของป่าไม้ต้นน้ำต่างๆนะครับ
ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเศรษฐกิจที่พอเพียงกับตัวเอง ทำให้อยู่ได้ไม่ต้องเดือดร้อนใคร ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าจิตวิญญาณคือคุณค่ามากกว่ามูลค่า
สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรจัดสัมมนาเรื่องภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี 2563 และแนวโน้มปี 2564 เดินหน้าเกษตรวิถีใหม่ขับเคลื่อนไทยอย่างยั่งยืนโดยมีนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานมีนายฉันทานนท์วรรณเขจรเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกล่าวรายงานโดยภายในงานยังมีการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรทั้งเกษตรกรนักวิชาการผู้ประกอบการและภาคส่วนอื่นๆได้ทราบถึงสถานการณ์เศรษฐกิจการเกษตรปัจจัยที่ส่งผลกระทบรวมทั้งแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในปีถัดไปซึ่งมีการวิเคราะห์กระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกในมุมมองของนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิอย่างดร.สุภชัยพานิชภักดิ์อดีตผู้อำนวยการใหญ่องค์การการค้าโลกและอดีตเลขาธิการการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาปาฐกถาพิเศษในหัวข้อก้าวทันเศรษฐกิจวิถีใหม่สู่โอกาสภาคเกษตรไทยที่ท้าทายรวมถึงการเสวนาพิเศษโดยนายปรินพานิชภักดิ์และวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในหัวข้อทางรอดปลอดภัยสู่เกษตรวิถีใหม่ที่ยั่งยืนณโรงแรมรามาการ์เด้นกรุงเทพมหานคร
วันนี้ก็เป็นการแถลงประจำปีของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่จะชี้นำตัวเลขมาแสดงให้เห็นว่ามีภาวะเศรษฐกิจการเกษตรเป็นยังไงบ้างในปีนี้นะครับแล้วก็แนวโน้มในปีถัดไปนะครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่เราเห็นทั้งภัยแล้งน้ำท่วมภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆรวมถึงโควิดที่เกิดขึ้นแล้วก็เศรษฐกิจโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยและภาคการเกษตรไทยแต่โดยในภาพรวมภาคการเกษตรก็ยังถือเป็นภาคที่มีความเข้มแข็งของประเทศไทยนะครับปีนี้เนี่ย ในภาพรวมเศรษฐกิจการเกษตรมีอัตราการขยายตัวลดลงนะครับติดลบ3นะครับในขณะที่ปีหน้าเราคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจเนี่ย จะกลับมาเพิ่มขึ้นเป็น 1.3 ถึง 2.3 แล้วก็จากการดำเนินนโยบายของรัฐบาลการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆจะกลับมาเป็นบวกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูที่ภาวะโควิดที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีนะครับว่าเราจะมีการรับมือยังไงนะครับคิดว่าจากสถานการณ์ในปัจจุบันการดำเนินการของรัฐบาลเนี่ยคิดว่าในปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจน่าจะกลับมาดีขึ้นกว่าปี 2563 ครับ
การสัมมนาในวันนี้จะทำให้ทุกภาคส่วนได้ทราบถึงสถานการณ์เศรษฐกิจการเกษตรและปัจจัยที่ส่งผลกระทบเชิงบวกและเชิงลบรวมทั้งแนวโน้มที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2564 ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรข้อคิดเห็นต่างๆที่จะแลกเปลี่ยนกันในวันนี้จะสามารถนำไปเป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายและมาตรฐานเพื่อรองรับกับสถานการณ์หรือปัจจัยที่คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรในระยะต่อไปนำไปสู่การพัฒนาเกษตรของไทยให้เท่าเทียมต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
พร้อมหรือยังที่จะสัมผัสชีวิตอัจฉริยะที่ครบกว่า แรงกว่าจาก True ประสบการณ์อัจฉริยะ การเชื่อมต่ออัจฉริยะ การศึกษาอัจฉริยะ เปลี่ยนมาใช้ชีวิตอัจฉริยะ ชีวิต True 5G
ต่อไปนี้การติดต่อบริการภาครัฐจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เมื่อมีอำเภอสะดวก เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ให้บริการด้วย Service Mind ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียว ง่าย ทั้งผู้รับบริการและผู้ให้บริการ และเพิ่มบริการคัด รับรองเอกสารการทะเบียนภาษาอังกฤษ เพื่อช่วยประชาชนให้ประหยัดทั้งเงิน และเวลา แล้วชีวิตอเล็กก็ง่ายขึ้นอำเภอสะดวก สะดวกสำหรับทุกคน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
แม้ในภาวะวิกฤต เราขออยู่เคียงข้างผู้ส่งออก
อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง ไม่ให้ฉันเคว้งคว้างและเปล่าเปลี่ยวเกินไป ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน ฝันอันยิ่งใหญ่
Exim Bank เคียงข้างผู้ส่งออกไทย
หัวใจของเธอก็สุขเกินพอ
ให้เติบโตอย่างยั่งยืน
พร้อมหรือยังที่จะสัมผัสชีวิตอัจฉริยะที่ครบกว่า แรงกว่าจาก True ประสบการณ์อัจฉริยะ การเชื่อมต่ออัจฉริยะ การศึกษาอัจฉริยะ เปลี่ยนมาใช้ชีวิตอัจฉริยะ ชีวิต True 5G
กลับเข้าสู่รายการ Triple A Magazine on Air ค่ะคุณผู้ชมคะยังคงเน้นย้ำที่จะนำเสนอเรื่องราวของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของหลายๆท่านนะคะเพื่อมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราในวันที่คุณเหนื่อยล้าคุณอาจจะเป็นคนคนนั้นที่หยิบเรื่องราวของเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินชีวิตแล้วก็สร้างความสุขอย่างยั่งยืนเช่นนะคะชีวิตของอดีตข้าราชการตำรวจอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะซึ่งผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรโดยมีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่ว่างเปล่านะคะให้เป็นแปลงเกษตรปลูกผักสวนครัวเอาไว้กินด้วยเหลือก็เก็บไว้ขายด้วยสร้างรายได้แล้วก็สร้างความสุขอย่างยั่งยืนรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
หลายคนที่ทำงานราชการเมื่อเกษียณอายุราชการแล้วแน่นอนต้องมีการวางแผนในการใช้ชีวิตหลังเกษียณซึ่งร้อยตำรวจตรีกมลกิจเพชรเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้นำสิ่งที่ตัวเองรักนั่นคือการปลูกต้นไม้มาสร้างรายได้เสริมหลักจากการเกษียณเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายต่างๆในครอบครัวได้ยึดแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต
ผมเคยอยู่ตชด.เก่าไปอยู่พวก กะเหรี่ยงพวกแมวชาวไทยภูเขา แล้วก็ไปสอนหนังสือแล้วก็สอนเรื่องการทำเกษตรก็ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ทางพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติบ้างตามที่ไปอบรมไปดูงานจากสถานที่ต่างๆที่เป็นโครงการพระราชดำริจากเมื่อก่อนนั้นเขาปลูกฝิ่นกัญชาเราก็ไปสอนหนังสือแล้วก็สอนเรื่องการทำเกษตรมันก็ได้ผล เราก็ได้แรงบันดาลใจเป็นเศรษฐกิจพอเพียงพอปลดเกษียณแล้วเราก็เพื่อจะหารายได้เสริม ภายในครัวเรือนเราพื้นที่เราไม่มี เนื้อที่แต่เราก็ทำพื้นที่เขตชายคาบ้านบ้างในบ้านบ้างพื้นที่ว่างๆว่างเปล่าตามสองฝั่งคลองบ้างเป็นที่เขตชลประทานคลองชลประทานเมื่อก่อนนั้นเป็นที่รกเป็นที่ทิ้งขยะของโรงงานต้นไม้ปกคลุมหนาแน่นเราก็ไปถางตัดเพื่อต้นไม้ที่ไม่เกิดประโยชน์เพื่อต้นกระถินยักษ์บ้างแล้วก็ต้นไม้เถาวัลย์เล็กๆหญ้าอะไรต่างๆแล้วก็ถาง แล้วพวกนั้นเราก็มาหมักทำปุ๋ยก็ค่อยๆทำไป เรื่อยๆซึ่งเขาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเริ่มแรกเราปลูกกล้วยชะอมมะนาวผักกาดผักคะน้าผักกวางตุ้งผักบุ้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดกะเพราโหระพาที่ใช้ในชีวิตประจำวันเราสามารถที่จะเก็บมากินปุ๋ยเราก็หมักเองโดยใช้น้ำหมักชีวภาพทำเองจากเศษอาหารที่เหลือหมักมาใช้เองปุ๋ยเราไม่ซื้อน้ำยาฆ่าแมลงไม่ใช้เพราะว่าปุ๋ยหมักชีวภาพเนี่ยมันเป็นสมุนไพรในตัวอยู่แล้ว เพื่อเครื่องแกงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมันเป็นยา สารและแมลงในตัวอยู่แล้ว เวลามีงานพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติก็มีอบรมหลักสูตรแต่ละวิชา เมื่อเราสนใจวิชาไหน เราก็ทำอย่างนั้นได้ไปได้อบรมเรื่องการปลูกต้นอ่อนทานตะวันต้นอ่อนผักบุ้งจีนแล้วเราก็มาลองทำแรกๆเราก็ทำน้อยๆก่อนต้นอ่อนพวกนี้มันจะบอบบาง แรกๆเราก็กินของเราก่อนในครัวเรือนเรามันเป็นผักกรอบแล้วมีคุณค่าทางอาหารแล้วก็ประโยชน์ของมันใช้ทำอาหารได้หลายชนิดก็เมื่อเราบริโภคไปปั๊บเรารู้กับตัวเราเองว่าเราบริโภคซึ่งไม่มีสารพิษซึ่งผิดกับผักท้องตลาดซึ่งไม่เหมือนกับผักที่เราปลูกเองไม่ว่าจะเป็นต้นอ่อนไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัวตอนหลังเราก็ค่อยขยับทำจำนวนมากเมื่อจำนวนมากเราก็จำหน่ายหน้าร้านพอเราปลูกแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยคนเขามาเห็นว่าเราปลูกโดยไม่ใช่สารเคมีตอนนี้ก็มีผู้ที่มารับซื้อเอาไปจำหน่ายเรียกว่าทำออกเกือบไม่ทันไม่พอขาย พ่อหลวงเรารัชกาลที่ 9 เคยบอกไว้ว่า ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ลดต้นทุน ไม่ต้องไปซื้อสิ่งของให้มันฟุ่มเฟือย เราก็มาประยุกต์คิดเอาไม่ว่าจะปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะปลูกอะไรแล้วแต่ที่เราบริโภคกับตัวเองไม่ต้องไปซื้อเขา มันก็ทำให้ลดต้นทุนก็ประโยชน์ก็เกิดจากครอบครัว รู้สึกซาบซึ้งในพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่ นำด้านการเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงและซึ่งผมอดีตเป็นตำรวจพลร่มค่ายนเรศวรและเคยถวายอารักขาของท่าน แล้วก็ท่านก็เคยบอกกับพวก ตำรวจตระเวนชายแดน ตำรวจพลร่มว่าต้องสอนให้ชาวบ้านได้รู้ได้ฝึกอาชีพพึ่งพาตนเองโดยแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน ไม่ต้องไป ฟุ่มเฟือย กับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์
ขอต้อนรับสู่ชีวิตอัจฉริยะที่ครบกว่า แรงกว่า ครอบคลุมกว่าจาก True
Welcome to 5G World.
ประสบการณ์อัจฉริยะ การเชื่อมต่ออัจฉริยะ การศึกษาอัจฉริยะ สัมผัสชีวิตอัจฉริยะบนเครือข่ายอัจฉริยะใช้ได้แล้วครบ 77 จังหวัดทั่วไทย
เปลี่ยนมาใช้ชีวิตอัจฉริยะชีวิต True 5G
อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
แม้ในภาวะวิกฤตเราขออยู่เคียงข้างผู้ส่งออก
อยากจะจับมือกับเธอจับมือกับเธอสักครั้ง ไม่ให้ฉันเคว้งคว้างและเปล่าเปลี่ยวเกินไป ขอมือเธอหน่อยไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอใจเธอหน่อยไว้คอยเป็นแรงผลักดัน ฝันอันยิ่งใหญ่
Exim Bank เคียงข้างผู้ส่งออกไทย ให้เติบโตอย่างยั่งยืน
ทุกปัญหาทุกความเดือดร้อนไม่ว่าจะเรื่องเล็ก หรือใหญ่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยพร้อมดูแลด้วยศูนย์ดำรงธรรม ที่ให้บริการด้วยใจอำนวยความสะดวกแบบเบ็ดเสร็จ ทุกเรื่องแก้ไขได้เข้าถึงง่ายสำหรับทุกคนติดต่อศูนย์ดำรงธรรมอำเภอหรือจังหวัดทั่วประเทศหรือสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 เพื่อให้คนไทยทุกข์น้อยลงและสุขมากขึ้นกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ขอต้อนรับสู่ชีวิตอัจฉริยะที่ครบกว่าแรงกว่าครอบคลุมกว่าจาก True
Welcome to 5G World.
ประสบการณ์อัจฉริยะ การเชื่อมต่ออัจฉริยะ การศึกษาอัจฉริยะ สัมผัสชีวิตอัจฉริยะบนเครือข่ายอัจฉริยะใช้ได้แล้วครบ 77 จังหวัดทั่วไทย
เปลี่ยนมาใช้ชีวิตอัจฉริยะชีวิต True 5G
อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
กลับเข้าสู่รายการที่เป็น M Magazine on Air ค่ะ ยังคงเชิญชวนทุกท่านนะคะสวมใส่ผ้าไทย ผ้าไทยเนี่ยเป็นมนต์เสน่ห์และก็สามารถเชิดชูสร้างอัตลักษณ์ที่ดีให้กับคนไทย รวมไปถึงสำคัญที่สุดก็คือกระจายรายได้ไปถึงผู้ทอผ้าไทยอีกด้วยนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยไปกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากค่ะ วันนี้ดิฉันก็สวมใส่ผ้าไทยไปด้วย พูดถึงผ้าไทยแล้วอยากจะเชิญชวนทุกท่านไปติดตามชมสกู๊ปที่น่าสนใจค่ะ จากวิทยาลัยผ้าทอหนองบัวลำพู วันนี้นำเสนอตอนที่ชื่อว่ามนต์เสน่ห์วิถีเมืองลุ่มภู รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับกบกับออยเช่นเดิมที่หนองบัวลำพูครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมมนต์เสน่ห์และภูมิปัญญาผ้าทอพื้นเมือง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของหนองบัวลำพูครับ
และที่สำคัญนะคะ ผ้าทอมือที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ เป็นผ้าที่นุ่มและใส่สบายมากๆ ไม่แพ้ผ้าคอตตอนเลยนะคะ
แต่กว่าที่จะมาเป็นผ้าที่เราใส่สบายๆนุ่มๆแบบนี้มันต้องผ่านกรรมวิธีมากมายเลยครับเดี๋ยวเราสองคนจะพาทุกๆคนไปดูกันถ้าพร้อมแล้วตามเรามาเลยจ้า
ค่ะ มากมายเลย ไปเลยค่ะ
ในกระบวนการผลิตผ้าทอพื้นเมืองของหนองบัวลำพูนั้นนะครับ กลุ่มทอผ้าส่วนใหญ่จะมีกระบวนการผลิตที่ครบวงจรเลยแหละครับ
ในกลุ่มที่ผลิตผ้าไหมก็จะเริ่มกระบวนการตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมกันเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนกลุ่มที่ผลิตผ้าฝ้ายก็เริ่มกันตั้งแต่ปลูกต้นฝ้ายและเมื่อเก็บดอกฝ้ายแล้วก็จะนำมาตากผึ่งแดดให้แห้งสนิทครับนำไปแยกเมล็ดฝ้ายออกจากปุยฝ้ายด้วยวิธีนี้เรียกว่าอิ่วฝ้ายละครับ
แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็นำปุยฝ้ายไปดีดให้ปุยฝ้ายแตกตัวละเอียดฟูขึ้นขั้นตอนนี้เรียกว่าการดีดฝ้ายด้วยกงดีดฝ้ายค่ะ
หลังจากนั้นครับนำปุยฝ้ายที่ดีดจนเป็นปุยละเอียดดีแล้วเนี่ยไปล้อด้วยไม้ล้อให้เป็นแท่งกลมยาวแล้วดึงไม้ล้อออกจากแท่งกลมยาวนะครับผม
หลังจากนั้นจึงนำไปเข็นฝ้ายให้เป็นเส้นใยเราก็จะได้เส้นด้ายเพื่อที่จะนำไปทอเป็นผืนผ้าต่อไปนั่นเองค่ะ ค่ะและนั่นนะคะก็แค่วิธีการทำเส้นด้ายเท่านั้นนะคะเพราะว่ากว่าจะได้ผ้ามาแต่ละผืนไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะพี่กบคะ
ครับ ไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับที่สำคัญก็คือเป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดกันมาหลายชั่วอายุคน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ณปัจจุบันนี้ก็ยังมีการพัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมถ้าอยากรู้ไปดูกรรมวิธีกันครับ
ใช่แล้ว ไปเลยค่ะ
เมื่อเราได้เส้นด้ายมาแล้วเนี่ยนะครับเพื่อให้เกิดลวดลายที่เราต้องการก็จะมาถึงกระบวนการมัดหมี่และย้อมสีซึ่งสีที่ใช้ก็จะเป็นสีจากธรรมชาติครับ
ตัวอย่างเช่นสีครามค่ะได้จากต้นครามสีน้ำตาลได้จากเปลือกประดู่และขี้โคลนค่ะ
เมื่อได้เส้นด้ายที่มีสีสันที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะครับก็จะมาเข้าสู่กระบวนการทอด้วยกี่ทอผ้าครับ จากกระบวนการผลิตนะครับทำให้เกิดแนวคิดที่จะส่งเสริมภูมิปัญญานะครับโดยได้รับการส่งเสริมจากกรมการพัฒนาชุมชนผ่านทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ค่ะ ค่ะถูกต้องแล้วค่ะพี่กบคะเรื่องนี้นะคะเราจะต้องมีผู้ที่มาให้ความกระจ่างกับเรานะคะไปฟังจากท่านพัฒนาการจังหวัดหนองบัวลำพูกันเลยค่ะ
จังหวัดหนองบัวลำพูเรา เป็นจังหวัดที่มีปราชญ์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของผ้าทอ สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ซึ่งภูมิปัญญาเหล่านี้ ได้ถ่ายทอดมายัง ลูกหลานรุ่นสู่รุ่น แล้วก็ผ้าทอของหนองบัวลำพูเป็นผ้าที่มี อัตลักษณ์มีลวดลายที่สวยงามมีลักษณะเด่นหลายประการ เพราะฉะนั้นในการที่จะ สืบทอดรักษามรดกภูมิปัญญาเหล่านี้ไว้ก็จะต้องมีโครงการมีกิจกรรมที่จะถ่ายทอดไปสู่ลูกหลานรุ่นต่อๆไป เพราะฉะนั้นโครงการวิชาลัยผ้าทอหนองบัวลำพูจึงเป็นโครงการที่จะสืบสานสืบทอดภูมิปัญญาในเรื่องผ้าทอของจังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งสำหรับ วิชาลัยตอนนี้เราเปิดตัวแล้วนะฮะทั้งสองแห่งก็คือที่เทวาผ้าไทยแล้วก็กลุ่มทอผ้าฝันตาถ้าสนใจที่จะมาเรียนรู้ยังวิชาลัยทั้งสองแห่งเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่วิชาลัยโดยตรงหรือที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดซึ่งวิทยาลัยทั้งสองแห่งนี้เรามีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ การผลิตผ้านะครับทุกขั้นตอนรวมแล้วกว่า 26 หลักสูตร
เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับน้องออยว่าที่จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยเป็นต้นแบบของวิชาลัยผ้าทอเลย
ค่ะพี่กบ นั่นน่ะสิคะพี่กบคะเราคงต้องพาท่านผู้ชมนะคะไปรู้จักวิชาลัยกันแล้วล่ะค่ะ
ได้ครับแต่ว่าต้องเป็นตอนหน้าแล้ว
อืม
เพราะว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วจริงๆในตอนหน้าครับเราสองคนจะพาทุกๆคนไปรู้จักกันมากขึ้นเลยนะกับวิชาลัยผ้าทอของจังหวัดหนองบัวลำพูแต่ว่าวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หมดเวลาอีกแล้วค่ะ อืม ค่ะ หนองบัวลำพู ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผู้ชมคะในช่วงนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปี 2564 ค่ะ ยิ้มสู้ชีวิตแล้วก็รับแต่สิ่งดีๆ ถือว่าเป็นพรที่พวกเราอวยพรให้ทุกท่านนะคะ จงประสบแต่ความโชคดีมีชัย ส่วนใครที่เดินทางไปท่องเที่ยวในภูมิลำเนา ย้ำกันอีกครั้งค่ะ พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วก็นะคะที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ใครง่วงจอดพักริมทางเพื่อความปลอดภัย ป้องกันอุบัติเหตุเอาไว้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ Triple M Magazine on Air ต้องลาจากผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะคะ เวลาใหม่ของเราก็คือ 13:35 น.ถึง 14 น.โชคดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ